สภ.สูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ มาอำนวยความสะดวกการจราจรนะครับ ความปลอดภัยที่งานถวายมุทิตาสักการะอายุวัฒนมงคลพระเดชพระคุณท่านพระครูสุตกิจสรวิมลนะครับ เจ้าอาวาสวัดใหม่สันติตำบลมะเกลือใหม่อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ก็ได้ความอนุเคราะห์นะครับจากสภ.สูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะครับ โดยการอำนวยการของท่านพันตำรวจเอกวัฒนยูรุ่งรัศมีนะครับผู้กำกับการสภ.สูงเนินนะครับ เจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวกนะครับ ที่วัด ใหม่สันติอย่างนี้นะครับ ซึ่งวันนี้พุทธิกชนชาวพุทธนะครับ เดินทางมาร่วมงาน ค่อนข้างจะเยอะนะครับ และรถลานะครับ หลายคันนะครับสภ.สูงเนินนะครับ ก็มา ดูแลความระเบียบเรียบร้อยนะครับอำนวยความสะดวกการจราจรนะครับ แล้วก็ ให้งานพระเดชพระคุณท่านนะครับ
ไม่รู้จะดูแล ประเทศชาติบ้านเมืองยังไง เราเลยจึงเข้าใจ ว่ามนุษย์เราได้ชอบเรื่องโกหกเยอะแยะ ชอบเรื่องพูดเท็จ ชอบเรื่องมายาสาไถไป ถ้าอยากมีชื่อเสียงเราก็แค่หาฟ้องร้องคนที่เขามีชื่อเสียงคนไหนกำลังดังก็กลายเป็นผู้มีแสงไป อย่างนี้ อยากมีแสงฉาก ถ้ามีแสงทาง สังคมแล้วก็คนก็ไปหา พวกเราเลยถือโอกาสสร้างชื่อเสียงในการสร้าง ในการฟ้องร้องคนนั้นคนนี้คนไหนมีชื่อเสียงโด่งดังก็ไปฟ้อง คนก็ข่าวนักข่าวต่างก็ไปจับไว้ ให้มีชื่อเสียงมา เลยเอาไปมาปัจจุบันนี้คนเราอยากมีชื่อเสียงก็แบบแปลกๆเองเขาอยากจะปกป้องสถาบันปกป้องพุทธศาสนามา แล้วก็อ้างว่า เขาพระเจ้าอ้างว่าการดูแลพุทธศาสนามีพระภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา เขาก็เป็นอุบาสกคนหนึ่งว่างั้นเถอะ เราก็อยากจะไปดูว่ามันโกงไหมอุบาสกของเขาเนี่ย คุณนี่ตำราของตำตรีเขา